สู้ค่ะทุกคน จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะท่งคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ย่างเลาะบรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่ท่งนาก็เป็นจังซี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านสิพาย่างชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปจ้า ควายก็กินหญ้ากอดๆอยู่พุ้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านสิพาย่างเบิ่งว่าข้าวสิได้ใกล้เกี่ยวไปจ้า แม่บ้านสิพาย่างไปเลาะเด้อค่ะเด้อ ว่าหลังจากที่แม่บ้านพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งว่าข้าวเป็นจังใดแล้ว ภายใน 2 วันคืนหลัง <laughs> กับเดือนหน้ามาฮอดมื้อนี้ อันพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ว่าสิเกี่ยววันอาทิตย์นี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก็สิแหกไว้มื้อแลงนี่ล่ะจ้า แหกไว้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตาปู่ตาย่าเพิ่นพาลงวันเสาร์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยสิลงมื้อดีนำเพิ่น เอามื้อดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำมาแต่ใดแต่ไรแล้วจ้า สามพ่อลูกก็ไปกรีดยางตามเคยแล้วพ่อแม่พี่น้อง หน้าที่แม่บ้านกะจังซี่ล่ะค่ะ <laughs> หน้าที่เลี้ยงควายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หน้าที่เลี้ยงควายพ่อแม่พี่น้องเหลียวเบิ่งค่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ พอดีมื้อแลงสิแหกไว้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันเสาร์ มื้ออื่นก็สิเอาของแท้ค่ะ <laughs> ของแท้ ปีนี้ก็สิบ่ได้เต็มที่ดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกห้ำเกสรเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ฝนก็ดีเป็นตาหน่ายดีปีนี้ อยู่ทางหนองคายเนาะค่ะเนาะ จังหวัดหนองคาย อำเภอโพนพิสัย แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งแม่ขันเงินเด้อค่ะเด้อ ว่าเพิ่นเป็นจังใดมาจังใด เพิ่นใกล้ออกไป พาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งข้าวว่า หลังจากที่แม่บ้านพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสองมื้อคืนหลัง <laughs> มื้อนี้ก็เหลืองคักแล้วเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวดอค่ะ ข้าวดอ ข้าวเบาเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นข้าวหนักจ้า ข้าวใหญ่เฮาก็สิหนักพ่อแม่พี่น้อง ข้าวอีหยังก็ดีเบิดแล้วเนาะจ้าเนาะ พระคุณของข้าว เฮาใหญ่มานำข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชาวไร่ชาวนาเรา เริ่มล่มแล้วดิค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอ้ย หักคอเร็วคักเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ สังเกตเบิ่งได้จ้า เพิ่นสิไปข้างเดียวกันดีๆ พุ้นน่ะ เพิ่นเริ่มเตรียมตัวสิพากันล้มแล้วดิพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่หน้าเถียงนี่ล่ะค่ะทุกๆ คนค่ะ เห็นบ่จ้า เถียงแม่บ้านพายางมาบางหั่น อันพากัน อันนี้ไว้ว่า เอาไฮ่ข้าวดอนี่ออกแล้ว ก็สิพากันไถเตรียมปลูกแตงโมไว้พอถ้าเก็บอยากเก็บกินพะนะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สิเป็นจั่งใดบุแตงโมเพิ่นก็ได้ คาดว่าคือสิได้กินหน่วยอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ปลูกเล่นๆ ก็ยังได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่หลายดอกจ้า ประมาณไร่เดียว บ่ฮอดไร่ เผลอๆ อาจสิบ่ฮอดไร่เนาะจ้าเนาะ เห็นว่าจ้า เตรียมตัวถล่มแล้ว พากันเอิ้นกัน ป้าป้าเฮามานอนว่าซั่น <laughs> เว้ากัน สิประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวไฮ่ชาวนาเฮาเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อเด้อค่ะเด้อ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะค่ะ ชาวนาชาวไร่ ชาวนาชาวไร่เรา ไปจ้า แม่บ้านสิพายางไปหาแม่ขันเงินเด้อค่ะเด้อ คุณแม่ขันเงินกินหญ้าอยู่พุ้นจ้า ไสล่ะ เพิ่นอัน ว่าเพิ่นใกล้ออกไป กินหญ้าก๊อดๆ อยู่พุ้น เป็นจั่งใดคุณแม่ขันเงิน คือบ่กินหญ้ายืนเฮ็ดหยัง เพิ่นก็สิเที่ยวยืนเที่ยวกินหญ้าไปนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าท้องเพิ่นก็แก่แล้วเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ขันเงิน จัมโบ้น้อยคือนอนแต่เช้าแท้ เพิ่นนี่ขี้คร้านกินหญ้าเด้เพิ่นนี่ <laughs> เป็นยังไงคุณแม่ขันเงิน ท้องเพิ่นก็โยดลงคักล่ะค่ะ ท้องก็สีโยดๆ ลงแล้ว เพิ่นก็เริ่มแล้วเด้อจ้าเด้อ เพิ่นก็เริ่มต่างแล้ว นมก็ไข่แล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มักหยอกเขาอีหลีเพิ่นนี่ หมาก็ชื่อว่าโบ ควายก็ชื่อว่าโบ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งหยอกกัน เอา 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 ไปกวนเขาเป็นจั่งใด ก็สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ควายเพิ่นเจ็บท้องมันก็สิฮน เทิงกินหญ้า เทิงยืนไปนำล่ะค่ะ เอา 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 <laughs> ควายหยอกกันกับหมา <laughs> ใครอยู่จ้านานี่หญ้าบ่อึดพ่อแม่พี่น้องจักน้อยก็ได้กินเฟี้ยงแล้วค่ะ มื้ออื่นพวกเขาก็เกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะเกี่ยวข้าวดอค่ะ ข้าวดอแล้วแล้วก็สิแม่นเอ้ยโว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 ยโอ้ย หมานี่ก็แล่นมาตำคน <laughs> บ่แม่นควายตำดิพ่อแม่พี่น้องหมา มักหยอกดีเนาะเพิ่นนี่แหม ให้เขากินหญ้าเนี่ยมาหยอกเพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ยอยากไล่เจ้าห้องทั่ว เป็นยังไงท้อง ใกล้ไป ท้องเพิ่นลงคักแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ท้องเพิ่นลงคักแล้ว ท้องใหญ่อยู่ค่ะ คุณแม่ขันเงินสันดอกแม่บ้านเอื้อนผิดท้องว่าสั่น คุณแม่ขันท้องบ่ย่างแล้วเด้อชาเด้ อย่างตั้งแต่คุณแม่ขันเงินเนาะค่ะเนาะ บ่อยากไล่เจ้าห้องท้องโอ้ ชีวิตประจำวันค่ะ สามพ่อลูกคนก็ไปป่ายางกรีดยางพุ่นละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตชาวนาคนเลี้ยงควายก็สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะอยู่ตรงไฮ่ตรงนาก็ได้พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเข้าแม่บ้าน <laughs> กินยากินยาเร็วๆ แม่สิขึ้นเถียงแล้วเด้อนี่เด้อพากันกินยาเด้อ ก็บ่มีหลายโตดอกค่ะมี3โตนี่แหละควายก็ได้4โตก็อยู่ในท้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็เลี้ยง4โตซ้ำนี่แหละค่ะ เอาเอาเอา แม่ขันเงินเพิ่นก็ สิเก็บทองคือคนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยืนหน้ายืนหลัง ยืนหน้ายืนหลังอยู่นี่แหละเจ้า เอากินยาเร็วๆ แม่สิไปเถียงละ ไปเขา เดินชมบรรยากาศอยู่คูสาเกินพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ใกล้หมานี่ สิประมาณนี้แหละเนาะจ้าเนาะ อยู่ทุ่งนาครอบครัวอีสานนอนนา บ้านพ่อแม่พี่น้องพากันได้เกี่ยวไปเนาะจ้า ข้าวก็สิได้เกี่ยวคือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดเพิ่นมีข้าวดอเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเพิ่นมีข้าวดอเพิ่นก็สิได้เกี่ยวคือว่าล่ะค่ะ บรรยากาศอยู่รอบๆเถียงนา จ้า พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาจ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นการให้พวกเฮามีกำลังใจทำคลิปใหม่จ้า คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย